บางคนอยู่อย่างโดดเดี่ยว มีชีวิตอยู่ตามสบาย ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนอะไรเลย เพราะไม่มีใครคาดหวังอะไรกับเขา ท่านอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ หรือท่าน อาจจะเป็นเช่นนั้นเวลานี้ก็ได้ ท่านคาดว่าหลายคนจะมาเยือน แต่ ก็ไม่มีใครสนใจ หรือหากว่ามีใครมาจริงๆก็ยังอีกหลายเวลาที่ท่านต้องอยู่ตามลำพัง ท่านรู้สึกเจ็บปวดเมื่ออยู่ตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว เป็นความเจ็บปวดเช่นเดียวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป เหตุการณ์เช่นนี้ หรือช่วงเวลาแบบนี้เกิดขึ้นกับท่าน ขอให้ท่านได้เรียนรู้ว่า พระเจ้า ทรงเข้าใจความเจ็บปวดเหล่านี้ และทรงห่วงใยท่านเสมอ และทรงปรารถนาจะช่วยท่านท่ามกลางความอ้างว้างเช่นนี้ และยิ่งไปกว่านั้น ทรงปรารถนาให้ท่านได้รู้จักพระองค์ในฐานะพระสหาย ท่านอาจจะรู้สึกมีความอ้างว้างอยู่บ่อยๆแต่ถ้าหากพระเจ้าทรงเป็นสหายของท่านแล้ว ท่านจะไม่มีวันอ้างว้างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านเสมอไป จากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่แปดได้กล่าวว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มหรือทอดทิ้งท่านเลยอย่ากลัวและอย่าขยาดเลย พระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบได้กล่าวว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้าเออเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา และพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบหกข้อที่สี่ได้กล่าวว่า จนกระทั่งเจ้าแก่ เราคือพระเจ้า เราจะอุ้มเจ้าจนถึงผมงอก เราได้สร้างเจ้า เราจะชูเจ้าไว้ เราจะอุ้มและเราจะช่วยให้รอด